โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่องเอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ส่วนกระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากนะครับ ทางด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้ 2 ระบบ ไฟบ้านสายสีดำตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานค่อยเอามาเสียบนะครับสำหรับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่นะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียบ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบต 12 โวลต์ แดงคีบขั้วบวกดำคีบขั้วลบ สำหรับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที มาดูการทำงาน สวิตช์จะเป็น 3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามือตัวนี้ 220 โวลต์ตามตัวเลขเลยครับ อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดงหมุนไว้ตรงกัน ตรงกลางคือปิด ซ้ายมือ แบตเตอรี่ครับ ถ้ากรณีเราไม่ใช้แบตเตอรี่ที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะสายตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบดึงออกไปได้เลย เราก็จะเหลือแค่สายสีดำตัวนี้เส้นเดียวเป็นสายของไฟบ้าน โยกมาฝั่งของแบตเตอรี่เครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าไม่ช็อตไม่มีปัญหาอะไร เราก็โยกกลับไปในส่วนของไฟบ้าน ก็ทำงานปกติ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้มาดูกรณีถ้าเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวชุดมอเตอร์ห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวนี้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวชุดมอเตอร์นี้ทางร้านรับประกันให้1 ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยเนาะ ในส่วนของหัวเตาแก๊สและหม้อสแตนเลส ตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ กรณีสกปรกมากๆ หัวแก๊สก็ต้องสะอาดนะครับ ถ้าหัวแก๊สสกปรกก็ทำให้ความร้อนตกลงได้ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอ มาดูในส่วนของการใช้งานหัวเตาแก๊ส หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น แบบนี้หัวเร่งแรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ อันตราย แล้วก็มาดูตัวนี้นิดนึง ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดแบบนี้ครับ เห็นไหมว่ามันสามารถขยับได้ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายเราก็ไม่ต้องสนใจ แต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ กดแล้วก็ปิดครับ เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ มาดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะ เห็นไหมเปลวไฟเปลี่ยนสีเลยครับ เป็นไฟลอยๆสีส้ม ปรับให้สุดได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้เลย ความแรงไฟในการใช้นะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟแรงป๊อปคอร์นไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปป๊อปคอร์นไหม้ครับ แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ออกอยู่แล้วนะครับ ออกเฉพาะวงนอก โอเคครับ